คุณคนที่ไหนเนี่ย
ใคร
เนี่ย
คนตายนี่แหละวันนี้คนตาย
ไม่ใช่อะ
เอ๊ะไม่ใช่หรือ
คนตายอะไรมีนวดตรงนี้
แล้วคนตายไม่นวดคนตายกันไหวตรงไหนก็ได้นวด
แต่ว่าคนตายเขาจะมีศิลปะ
ศิลปะเนี่ยมารำกับเหมือนกันแหละศิลปะโนรานั่งลุงมันเพ่
คุณ คุณอย่ามาพูดเลยคุณไม่ใช่คนตายคุณอย่ามาแรงคุณชาดี
ต้นน่ะไม่ใช่คนตายมาเล็กใช่อะ
ว่า กับผมเป็นคนตายเลยดิ
ใครคนตาย
นี่
อย่ามาขี้ฮอก
ไม่ลงไม่ขี้ฮอกขี้ลงคอห้าม
แล่งต่อแล่
ไม่ต่อแล้วผมคนตายจริง
ถ้าคนตายจริงๆบ้านอยู่ไหน
ๆบ้านผมอะ
เออ
ผมอยู่ตัง
โยตัง
อยู่ตัง
โยอำเภออะไร
ไม่ได้อยู่อำเภออยู่ตัง
โยตังมันต้องมีอำเภอ
อืม
โยอำเภออะไรนี่
ไม่ได้อยู่อำเภอก็บอกอยู่ตังอยู่ตัง
ตังโยตรงไหน
ผมอยู่ตังบ้านเดียวกับบ้านนายกอันรองนะอาอดีตนายกชวนเนี่ย
กะโลแล้วว่าบ้านอดีตนายกแต่ว่าบ้านเดิมต้นนะแต่บ้านเต็มต้นเกิดต้นเกิดตรงไหน
ผมเกิดอยู่จังหวัดตรังเลยบ้านผมนะอยู่ไกลๆห้อนาฬิกา
โอ้โห ข้างอ้อนาฬิกาจังหวัดตรังนะ และข้างอ้อนาฬิกาอย่างไรมั่ง
โอ้ยมีโรงแรมใหญ่โรงแรมตังโรงแรมใหญ่เลย
ในโรงแรมตรังนะ
มีกะลี่
โยตรังจริงๆเลย
ผมอยู่ตังจริงๆคนตายจริงๆ
ถ้าโยตรังจริงต้องรู้จักชื่อเก่าๆจังหวัดตรังเขาเรียกอะไร
อ๋อชื่อเก่าๆของจังหวัดตรังที่เขาเรียกกันเลยใช่ไหม
เออ
เออ
เขาเรียกอะไรในจังหวัดตรังงั้น
ชื่อเก่าๆนะ
เออ
เออ
ยกตัวอย่างให้ฟังนะ
อ่ะ
สุราษฎร์นี่เขาเรียกบ้านดอนเลยนะ
อ่าชื่อเก่าๆเลยสุราษฎร์ที่เขาเรียกบ้านดอนบ้านดอน
เออ อ่าและสงขลานี่เขาเรียกบ่อย่าง
ใช่สงขลาที่บ่อยาง
อ่ะ อ่าพัทลุงนี่เขาเรียกเซกะ
อ่าจังหวัดพัทลุงก็เรียกซี่กักซี่กัก
เออเออและจังหวัดตรังก็เรียกอะไร
ชื่อเก่าๆเลย
เออ
เออ
โยตังไม้เตือนน่ะ
ไม่อยู่ตังจะมาพลือทำลือแล้ว
อ่าอ่าพัทลุง
พัทลุงนี่ซี่กัก
อ่ามังสงขลา
สงขลานี่บ่อยาง
อ่าสุราษฎร์
สุราษฎร์นี่บ้านดอน
อ่าชุมพร
เทพิทักษ์ เออ
พอซ้อลาม และจังหวัดตรังก็เรียกอะไร
ชื่อเก่าๆแล้ว
เออ
เออ
กว่าไม่ใช่จังหวัดตรังเตือนเอา
คนตายวัดตังวัดตังเลย
ไม่ใช่
แล้วใครใครคนใต้แน่
ผมนี่ผมนี่ตังเลย
ผมคนตาย
คนใต้ทั้งคู่
เออ
อ้าวถ้าคนใต้ทั้งคู่ต้องรู้จักชื่อเก่าของจังหวัดตรัง
รู้จัก
ผมรู้จักดี
ชื่อเก่าจังหวัดตรังชื่ออะไร
ทับเทียง
ทับเทียง
อ่าวก็เขาก็รู้อ่ะ
มันนึกไม่ทัน
นึกท่านแต่กูไม่บอกมึง
เอาอย่างนี้ถ้าเป็นคนใต้จริงต้องรู้จักนักร้องดังทางภาคใต้
โลจัก
ใครที่ดังคนแรกในภาคใต้
ซาลิกากินทอง
กิ่งทอง
อ่ะเฮ้ยทำไมได้แต่กิ่งทองอ่ะ
อืม
ตายแล้วอีตายแล้วเรือเรือโยแขกสามเดือนตายแล้ว ซาลิกา
เออสาริกากิ่งทอง
อืม
ดังเพลงแรกเพลงอะไร
หนุ่มเอ้ยหนุ่มเมืองนครต้องเฝ้าอาวรณ์ระวังเวิดวังเวิดทราบข่าวว่าแม่บังอ่อนกลับนครละบ้านเกิดบ้านเกิดเลย
เอ อใช่ไหม
ใช่
อ่าแล้วทำไมไม่ร้องอ่ะ
กูลองไม่ได้
ก็มันไม่ใช่คนใต้
แต่เพลงเอิร์ธลองได้
อ๋อเพลงอื่นร้องได้
เออ
และต่อจากสาริกากิ่งทองคือใคร
โลมที่ธรรมราช
อืม
อ่ะแล้วทำไมจะอืออย่างเดียวไม่บอก
กลืนน้ำลาย
อ๋อโรมศรีธรรมราชดังเพลงอะไร
บ้านเดิมฉันอยู่อยุธยา คนรักจากมาโซฟา แห่งแดนวิไล
เอ อเอาเลยเอาเลยร้องต่อ
ลองไม่ได้
ไม่ได้
แต่เพลงเอิร์ธลองได้
เพลงอื่นร้องได้
เพลงเอิร์ธลองได้
และคนที่เสียชีวิตไปคือใคร
ชัดทองมงคลทอง
มงคลทอง
ไม่กูถามเรื่องสุรพล
เนาะ
ไม่รู้จักว่าคนตาย
ไม่รู้จัก
โอเคชัดทองมงคลทองก่อนจะเสียชีวิตร้องเพลงอะไรไว้
ซาละวน
ตาย
<laughs> ไอ้จัดที่ตบให้ตายนี่สารวน
ซาละวนชอบลอง
ใครร้องเพลงนี้จบจะเชื่อว่าเป็นคนใต้
ได้
ลองดู
ยก ไม่ใช่ตายยก ซาละวนเตี้ยลงเตี้ยลงเตี้ยลงซาละวนพี่เตี้ยลงแน่โอ้แม่คุณเออพี่เตี้ยลงแน่แม่เล่นแต่พายไปชันชุดไหมไม่พลาดสักคนน้องพวกพี่รวยเลยช่วยให้จนการงานการงานไม่สนแม่หน้ามนยังใช่เลยแม่หน้ามนยังใช่เลยอ๋อ
ยังแมงล่องยาวจริงๆเลย
ลองให้ได้ถ้าอยู่ตายต้องเคยได้ยินซาละวนนะใหญ่ออกซาละวัน
สารวน
ซาละวน
ซาละวนซาละวนซาละวนเตียลงทำผือแล้วไปกินลูกต่อลูกเนียงพาลา
หัวดอหัวดอ ยางผ้าล่าที่ไหนมึงกินได้
ไม่ที่มึงลองในผักนึ่งกูลองในผักสอง
กูลองอีตายแหละมีอยู่ภาคเดียวมันลองอยู่ภาคเดียว
ผักซ่องมี
บ้านอยู่ไหนนะ
อยู่ตรัง
อยู่ตรงไหน
อยู่ไกลๆห้อนาฬิกา
ข้างห้อนาฬิกา
มีโรงแรมตังโรงแรมใหญ่
ในโรงในโรงแรมตังไง
มีกะลี
แล้วในกะลี่อ่ะ
โอ้